ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม เป็นดังสวรรค์เปิดทางให้คนนั้นว่างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป
ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยายามให้ฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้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 ก็พอ
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ไอ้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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะฉันเขินเลยกลัวที่จะพูดไป แต่ปล่อยให้มันผ่านไปเก็บความลับไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกันโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป
ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยายามที่ฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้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 ก็พอ
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ
และฉันก็
ไอ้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 
เหมือนเธอ
แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
คุณอ๋อมอรรคพันธ์ณมาศนะคะและน้องเพลงกวิตารอดเกิดค่ะ
โอ้โหขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะโอ้โห
นี่
นี่คุณ
น้องหนุ่มน้องหนุ่มต้องบอกเนาะบรรยากาศเป็นใจสายฝนโปรยปลาย
ว่าไงครับ เออไม่แต่ว่าคุณยายข้างหน้านะฮะ
ครับ
ทำไมฮะ
มองอ๋อมอรรคพันธ์แบบละลายไปเลยฮะ
ไหนคุณยายขา
อยู่ข้างหน้าฮะ
ระวังเหงือกแห้งแล้วเราจะเคี้ยวหมากไม่สะดวกนะคะ
ระวังนะครับ คุณคุณพี่ระวังนะครับนะมองอ๋อมเหมือนกับเป็นแก้วกวินตาเลยโอ้ยแห้ม
โอ ตายแล้วคุณยายไม่ตัดแว่นเลยนะมองเห็นจะๆเลยเพราะมาอยู่ใกล้มากนะคะ
แน่นอนนะฮะจากลูกไม้ไกลต้น
ใช่
ครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยเข้มข้นมากดราม่ามากร้องไห้มากคือทำไมมันต้องเข้มข้นทำไมมันต้องดราม่าขนาดนั้นฮะ
ค่ะ เออ
คือจริงๆเนี่ยตัวละครมีปมเยอะมากนะครับเรื่องนี้ก็
ไม่แก้ละคะไปแก้ที่ไหนก็ได้ปม
คือคือทางนู้นไม่มีปมทางนี้ปมเยอะเลยนะฮะ
ไม่ใช่ ปมปมชีวิตครับปมชีวิตเยอะ
อ๋อ
มีมีปมในใจ
ใช่ฮะ
อ๋อ
ปมในใจหลายตัวละครมากตัวละครผมด้วยน้องมินด้วยน้องเพลงด้วยทุกคน
ค่ะ
ครับ
มีปมหมดเลยมันเลยแบบเป็นละครที่ดราม่าค่อนข้างเศร้าครับผม
โอ้ยน่าสงสารนะเนาะ
โอ้โหใช่น่าสงสารมากครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ต้องติดตามแล้วก็สำหรับน้องเพลงนี่นะคะแหมต้องบอกประสบความสำเร็จมากๆเลยหลากหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นสิงห์รถบรรทุก แล้วก็มีลูกเขยมาใบแม่ยายมาดัน
ค่ะ
ล่าสุดนี้นะคะลูกไม้ไกลต้นหลากหลายเรื่องอย่างนี้เล่นให้แตกต่างกันยังไงคะน้องเพลง
ก็อย่างเรื่องนี้ก็จะอย่างที่บอกไปค่อนข้างดราม่าแล้วก็
ครับ
มีเรื่องให้ต้องเสียน้ำตาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ตัวจริงก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าน้ำตานะคะแต่ในเรื่องต้องเล่นแบบต้องร้องไห้ต้องเสียใจกับคุณชานนท์
นี่ไง
โอ
ครับ
เนี่ยค่ะ
้โถ
โอ้ชานนท์ไปทำอะไรเขา
ต้องติดตามค่ะ
อันนี้อันนี้คือคือคือตัวละครใช่ไหมดราม่าร้องไห้มากแต่ในฐานะที่ผมเป็นนักข่าว
ใช่
นี่ไง
ผมไปสืบทราบมาแล้วมีอะไรจะมาแฉนิดนึง
ครับ
นี่ไง
ค่ะ
ตัวจริงเนี่ย เขาบอกเลยว่าชอบแกล้งทุกคนในกองถ่ายมาก
ทำไมฮะ
ถูกเลยครับต้องเพลงชอบแกล้งทุกคนมาก
หนูเหรอ เพลงเนี่ยนะ
นี่ไง
เป็นคนที่
หน้าใสๆ